ถึงแม้ว่าจะมีเสียงท้วงติงเรื่องมลภาวะทางเสียงที่จะเกิดจากการเปิดสนามบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้การตัดสินใจเดินหน้าค่ะ สนามบินเชียงใหม่เตรียมจะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ เดิมท่าอากาศยานเชียงใหม่เปิดดำเนินการทำการบิน สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าไปสิ้นสุดเที่ยงคืน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เตรียมเปิดดำเนินการท่าอากาศยานเชียงใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและเที่ยวบินที่จะเดินทางมาเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวหรือว่าช่วงไฮซีซั่นและนโยบาย วีซ่าฟรีรวมถึงรองรับนักท่องเที่ยวจากยุโรปและประเทศอื่นๆที่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะ เที่ยวบินแรกที่จะเริ่มทำการบินหลังจากเปิดดำเนินการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือสายการบินไทยเวียดเจ็ตเส้นทางเชียงใหม่โอซาก้าออกจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะแล้วจะไปถึงท่าอากาศยานคันไซในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นค่ะ นอกจากนี้ยังสั่งการให้ทอท.หารือร่วมกับสายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาจัดตารางการบินให้เหมาะสมและเกิดผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดโดยคาดว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเที่ยวบินและผู้โดยสารเส้นทางระหว่างประเทศของท่าอากาศยานเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้นประมาณร้อยละสามสิบ จากปัจจุบันมีผู้โดยสารระหว่างประเทศเฉลี่ยประมาณ สี่พันแปดร้อย คนต่อวันมีเส้นทางระหว่างประเทศ ยี่สิบ เส้นทางและมีเที่ยวบินระหว่างประเทศขาเข้าขาออกเที่ยวบินปกติเที่ยวบินพิเศษรวม สามสิบหก เที่ยวบินต่อวันค่ะ